อีกคำถามหนึ่งก่อนที่เราจะพักเบรกนะคะคุณหมอฟ้า ผู้ชายไม่ตื่นตัวตอนเช้า มีวิธีบำรุงรักษาไหมครับ หรือกินอะไรช่วยเสริมฮอร์โมนได้ไหม
ส่วนใหญ่การที่ไม่ตื่นตัวตอนเช้าเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มาจากฮอร์โมนอย่างเดียว
อืม
ก็อาจจะมีผลมาจากเอ่อเรื่องของเขาเรียกว่าความแข็งแรงของหลอดเลือดด้วย
ค่ะ
ก็อย่างที่เราบอกกันเป็นประจำว่าการมี morning erection คือการตื่นตัวตอนเช้าของคุณผู้ชายเนี่ยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรื่องระบบหลอดเลือดการไหลเวียนของเราเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นอย่าไปมองพุ่งเป้าแค่เรื่องฮอร์โมนผู้ชายอย่างเดียว
อืม
ก็จะมีเรื่องของความแข็งแรงของระบบหลอดเลือดด้วยนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
หลักๆเลยกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานมันจะมีปัญหานี้บ่อยเนาะ เพราะว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้หลอดเลือดไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
คุณผู้ชายที่อยากปึงปังไปตลอดชีวิตโดยไม่ต้องใช้ตัวช่วยเยอะเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกเลยต้องพยายามทำให้ตัวเองห่างไกลจากโรคเบาหวานนะ
อืม
ซึ่งจะห่างไกลจากพวกโรคเบาหวานได้ยังไง ก็คือน้ำหนักตัวต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ถ้าดูดัชนีมวลกายเนี่ยก็คือไม่ควรจะเกิน
อืม
ยี่สิบสาม ก็คือเอาน้ำหนักเป็นกิโลหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองเนี่ยมันไม่ควรเกิน ยี่สิบสาม เนาะในผู้ชายนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือทั่วไปนะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อหลีกเลี่ยงไม่กินเอ่อของหวาน คือกินได้นะพี่ต่างไม่ได้บอกว่าห้ามกิน แต่ว่าไม่ใช่กินแบบเป็นประจำ
อาๆๆ
แล้วก็มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
ซึ่งไอ้สามสิ่งที่พูดมาเนี่ย การออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบเขาเรียกว่ามีแรงต้าน ถ้าอายุเยอะหน่อยอาจจะใช้เป็นพวก elastic band พวกยางยืดก็ได้ หรือว่าถ้าบางคนแบบ
อืมๆๆ
จะไปยิมยกเหล็ก หรือว่าใช้น้ำหนักตัวในการออกเป็นแรงต้านก็ได้ พวกนี้เนี่ยเราก็พบว่าเพิ่มการกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนผู้ชายได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
อาหาร อันนี้มาเรื่องฮอร์โมนผู้ชายแล้วนะคะ อาหารที่เอ่อช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนผู้ชายให้มีประสิทธิภาพเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นอาหารที่มีสังกะสี
อืม
อยู่ค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนเขาก็เลยจะชอบพูดว่าอาหารที่กระตุ้นเอ่อเรื่องเพศ เช่นแบบพวกหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ย เพราะหอยนางรมมันจะมีสังกะสีเยอะ แต่คอเลสเตอรอลก็เยอะด้วย
อืม
ก็อาจจะเลือกทานเป็นของว่างแทนที่จะไปทานพวกเอ่อมันฝรั่งทอดหรืออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ก็ลองทานเป็นพวกเอ่อเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวันสักประมาณหนึ่งฝ่ามือ
ค่ะ
พวกเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวันก็จะมีสังกะสีค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ต้องดูเรื่องคุณภาพการนอนด้วย ถ้านอนไม่ดีฮอร์โมนผู้ชายก็ตก เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยพอน้ำหนักตัวเยอะนอนแล้วก็มีปัญหาเรื่องหยุดหายใจขณะหลับหรือว่าความสามารถในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนตอนนอนไม่ดี
อืม อืม
เพราะน้ำหนักไขมันมันกดหน้าอก หรือว่าปอดเอาไว้เยอะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะทำให้เอ่อพอออกซิเจนเข้าไปในร่างกายได้ไม่พอก็ส่งผลต่อการกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนตอนนอนด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็อันดับแรกเลยคุมน้ำหนักให้ดี
อืม
น้ำหนักดีสุขภาพทางเพศก็จะดีด้วย ต้องอยู่ในเกณฑ์นะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของการทานอาหารนะคะ ก็ทานอาหารที่ไม่เพิ่มความเสี่ยงให้เป็นโรคเบาหวานนะ อะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้องเติมหวานก็ไม่ต้องเติม ผลไม้ก็ทานได้ปกติในคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะ แล้วก็ อันดับสามก็คืออาหารที่อาจจะช่วยเพิ่มทำให้การผลิตเอ่อฮอร์โมนทางเพศดีขึ้นก็เป็นอาหารที่มีสังกะสีสูงๆก็ลองดูพวกเมล็ดฟักทองเมล็ดตะวันเอ่อวันละหนึ่งฝ่ามือและสุดท้ายก็คือออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
ออกกำลังกายแบบ weight training หรือว่าแบบมีแรงต้านอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ก็ช่วยรักษาสมดุลของฮอร์โมนผู้ชายได้ดีค่ะ
ค่ะ อ่า ฝากไปถึงคุณผู้ชายหลายคนด้วย คุณผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน การดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงก็ฟิตกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ใช่
ตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนี่ย จะได้ไม่
ใช่
ต้องไปแก้ไขหรือว่ามีปัญหาในอนาคตนะคะ